ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งใกล้ป่าลึก มีหนองน้ำลึกลับที่ชาวบ้านเรียกกันว่าหนองน้ำดำ หนองน้ำนี้ล้อมรอบด้วยป่าทึบและเงียบสงบ มันเป็นที่เล่าขานถึงความลึกลับและเรื่องราวที่ชวนขนลุก แต่สำหรับทศและนางทิพย์ หนองน้ำดำแห่งนี้ คือที่ที่พวกเขาใช้เวลาร่วมกัน ทศเป็นชายหนุ่มรูปงาม มีนิสัยที่ร่าเริง และเป็นที่รักของผู้คนในหมู่บ้าน ขณะที่นางทิพย์เป็นหญิงสาวที่อ่อนโยน และซื่อสัตย์ต่อความรักที่เธอมีให้กับทศ ทั้งสองตกหลุมรักกันตั้งแต่วัยเด็ก และความรักของพวกเขาแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นเรื่อยๆ ในคืนหนึ่ง ภายใต้แสงจันทร์ที่สาดส่องลงมายังหนองน้ำดำ ทศและนางทิพย์ให้คำมั่นสัญญาต่อกัน เราจะรักกันตลอดไป ทศกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจังและอบอุ่น ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ข้าจะไม่ทิ้งเจ้า นางทิพย์ยิ้มอย่างมีความสุข และตอบกลับด้วยแววตาเต็มไปด้วยความรัก ข้าจะรักท่านตลอดไปเช่นกัน แต่ความรักของทั้งสองกลับไม่ยั่งยืน เมื่อเวลาผ่านไป ทศได้พบกับนางพิมพ์ หญิงสาวผู้มั่งคั่งและมีฐานะสูงส่ง นางพิมพ์เป็นลูกสาวของพ่อค้า ผู้ร่ำรวยที่สุดในหมู่บ้าน ความร่ำรวยและสถานะของนางพิมพ์ทำให้ทศเริ่มเปลี่ยนใจ ทศรู้ดีว่าการแต่งงานกับนางพิมพ์ จะนำมาซึ่งความสะดวกสบายและฐานะทางสังคมที่ดีกว่า ความโลภและความหลงไหลในความร่ำรวยทำให้ทศเริ่มละเลยนางทิพย์ที่เคยเป็นที่รักของเขา สุดท้ายทศตัดสินใจทิ้งนางทิพย์โดยไม่สนใจคำสัญญาที่เคยให้ไว้ เขาทิ้งให้นางทิพย์ต้องช้ำใจ นางพยายามตามหาและขอให้ทศกลับมาหาเธอ แต่ทศกลับไม่สนใจและเดินหน้าที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่กับนางพิมพ์ ทศแต่งงานกับนางพิมพ์อย่างรวดเร็ว ทิ้งให้นางทิพย์จมอยู่กับความทุกข์ใจและความเสียใจในสิ่งที่เกิดขึ้น หนองน้ำดำที่เคยเป็นสถานที่แห่งความสุขของทั้งสอง กลับกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความเจ็บปวด และความทรยศสำหรับนางทิพย์ ความรักที่เคยหวานชื่น กลายเป็นความแค้นที่ลึกล้ำ ทิพย์ถูกความเสียใจกลืนกิน และค่อยๆหายตัวไปจากหมู่บ้าน ไม่มีใครได้เห็นนางอีกเลย มีเพียงเสียงเล่าขานว่า ผีพรายที่ปรากฏขึ้นที่หนองน้ำดำ เป็นวิญญาณของนางทิพย์ที่มาล้างแค้น วันหนึ่งทศกลับมายังหมู่บ้าน หลังจากที่แต่งงานกับนางพิมพ์ และจากไปหลายปี เขามีฐานะที่ร่ำรวย และเป็นที่เคารพนับถือในหมู่บ้าน เย็นวันนั้นเขาไปเดินเล่นที่ตลาด และได้พบกับหญิงสาวชื่อแก้ว เขารู้สึกว่าหญิงสาวคนนี้ มีเสน่ห์ดึงดูดใจอย่างประหลาด แก้วมีใบหน้าที่งดงาม และดวงตาที่แฝงความลึกลับ นางพูดจาไพเราะ และแสดงความสนใจในตัวทศอย่างเปิดเผย ทศรู้สึกตื่นเต้นและหลงไหลในความงามของนาง แม้ว่าจะมีนางพิมพ์ผู้เป็นภรรยาอยู่แล้วก็ตาม ทศจึงตกลงนัดหมายกับแก้วว่า หลังจากที่นางพิมพ์เข้านอนในคืนนั้น เขาจะไปพบแก้วที่หนองน้ำดำท้ายหมู่บ้าน ทศเดินกลับบ้านในขณะที่ในใจเต็มไปด้วยความตื่นเต้น ร่างกายของเขาสั่นไหว ด้วยความปรารถนาที่จะพบกับแก้ว เขาพยายามไม่แสดงอาการผิดปกติต่อหน้าภรรยาของตน ขณะที่นางพิมพ์เตรียมตัวเข้านอน ทศก็แซงทำเป็นง่วงและเข้านอนตามนางพิมพ์ แต่ในใจของเขากลับคอยคิดถึงเวลาที่จะได้พบกับแก้ว เมื่อเวลาผ่านไปจนดึกดื่น หลังจากที่นางพิมพ์หลับสนิท ทศค่อยๆลุกจากเตียงอย่างเงียบๆ เขาเดินออกจากบ้านไปโดยไม่ให้ใครรู้ ท้องฟ้าคืนนั้นมืดสนิท มีเพียงแสงจันทร์บางเบา ที่ส่องลงมาให้เห็นทางเดินเล็กๆ ที่มุ่งไปสู่หนองน้ำดำ เมื่อทศเดินมาถึงบริเวณหนองน้ำ บรรยากาศรอบๆกลับเงียบสงัดผิดปกติ ลมที่พัดผ่านทำให้ใบไม้เสียดสีกัน ส่งเสียงซู่ซ่า ที่ทำให้ใจของทศเริ่มรู้สึกไม่สบาย ทศมองไปรอบๆ และเห็นแก้วยืนรออยู่ริมหนองน้ำ นางสวมชุดขาวยาวที่ปลิวไหวตามแรงลม ใบหน้าของนางดูงดงาม แต่กลับแฝงไปด้วยความเย็นชา ทศรู้สึกแปลกใจเล็กน้อยที่บรรยากาศรอบตัวช่างน่าขนลุก แต่ความปรารถนาของเขาทำให้เขาก้าวไปหาแก้ว โดยไม่สนใจความกลัวในใจ ทศรู้สึกว่าตัวเองหลงไหลในความงามของนาง ทศเดินไปหาแก้ว ด้วยความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความรักและความปรารถนา ท่ามกลางแสงจันทร์ที่ส่องประกายบนผิวน้ำ ทศกอดแก้วไว้ในอ้อมกอดของเขา ในช่วงเวลานั้น ทศและแก้วมีความสุขในอ้อมกอดของกันและกัน ทศรู้สึกถึงความสงบและความสุขที่เขาไม่เคยสัมผัสมาก่อน แต่แก้วมองทศด้วยสายตาที่เย็นเยือก และเอ่ยขึ้นว่า ข้าเฝ้ารอเวลานี้มานาน เจ้าไม่รู้หรอกว่าข้าคือใคร ทศเริ่มรู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากล หมายความว่าอย่างไรแก้ว เขาถามด้วยความสงสัย แก้วหัวเราะเบาๆ และเดินเข้ามาใกล้ทศ ใบหน้าของนางเริ่มเปลี่ยนไป จากความงดงามกลับกลายเป็นใบหน้าที่ซีดขาว และดวงตาสีดำสนิท นางแปลงร่างเป็นนางทิพย์ผีพราย ที่เคยถูกทศหลอกลวงเมื่อชาติก่อน ข้าคือนางทิพย์ที่เจ้าหลงลืม เจ้าเคยทำลายข้าด้วยคำสาบานและความเห็นแก่ตัว บัดนี้ข้ากลับมาเพื่อทวงคืนทุกสิ่งที่ข้าเสียไป นางทิพย์พูดด้วยน้ำเสียงที่เยือกเย็น ดวงตาของนางเต็มไปด้วยความเครียดแค้น ทศถอยหลังด้วยความกลัว ใจของเขาเต้นแรงด้วยความหวาดหวั่น ร่างกายของเขาเริ่มสั่นไหว เขาพยายามขอโทษ และอ้อนวอนต่อหน้าผีพราย ข้าขอโทษ ข้าไม่รู้ ข้าจะไม่ทำเช่นนั้นอีก แต่เสียงของนางทิพย์กลับเย็นชากว่าเดิม มันสายไปแล้ว เจ้าต้องชดใช้ในสิ่งที่เจ้าทำ จากนั้นนางก็จับตัวทศ ลากลงไปยังหนองน้ำดำ น้ำในหนองน้ำที่ดูนิ่งสงบ กลับกลายเป็นน้ำวนที่ดึงทศลงไปอย่างรวดเร็ว ทศพยายามดิ้นรนและขอความช่วยเหลือ แต่เสียงร้องของเขากลับถูกกลืนหายไปในน้ำที่เย็นเยือก